สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้เรามาดูบ้านกันอีกแล้ว รอบนี้เป็นบ้านเช่า รับบ้านเช่านะคะลูกค้า อ่ะ ให้ดูบรรยากาศกันก่อน เราอยู่ดอยเขาควายลูกค้าห่างจากเซ็นทรัลแค่ห้านาทีแค่นั้นนะคะ เรามาอยู่บ้านเหมือนทรงคล้ายๆกับอาคารพาณิชย์ลูกค้า มีเข้ามาทางนี้ก็ได้ หรือมาทางนี้ก็ได้ เป็นแบบนี้ บ้านนี่ก็เป็นแนวแบบ ไม่อยากจะตัดหญ้า ลูกค้า หลังนี้อยู่แบบว่าเออ ไม่อยากจะตัดหญ้าเนอะ แล้วก็ข้างล่างเป็นพื้นอย่างนี้หมดเลย ไม่ต้องตัดหญ้า แต่ถ้าเกิดแบบว่าเอออยากจะปลูกกระถางต้นไม้ ก็ปลูกได้ ทิ้งขยะตรงนี้นะคะ นี่ ที่ทิ้งขยะตรงนี้ ตู้ไปรษณีย์ให้ลูกค้าดู อ่ะ เรามาดูบ้านข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนบ้านหลังเนี้ย มันขึ้นไปชั้นสองจากระเบียงได้นะข้างล่าง เดี๋ยวแขจะพาไปดูข้างในนะลูกค้า เสียงเฮยๆหน่อยนะคะ ยังไม่ได้กินกาแฟ <laughs> โอ้ยฟังในหน้าบ่นไปก่อน อ่ะ โอเค ลูกค้าเราเข้ามาในห้อง เราเข้ามาในห้องรับแขกละ อ่า เห็นไหมคะ ห้องรับแขก ประตูเลื่อนเปิดเข้ามาปุ๊บ มี เอ่อ ผ้าม่านให้สองชั้น แต่ห้องเนี้ย อ่ะ ให้ดูเนาะ หลังคาสูง แล้วก็เหมือนเป็นแชนเดเลียใหม่ข้างบนนะคะ เขาก็ให้ทีวีเราหนึ่งเครื่อง มีเคาน์เตอร์วางทีดีทีวี ให้โต๊ะกาแฟ ซึ่งเราเลื่อนได้ลูกค้า โซฟาก็ใหญ่พอสมควรนะคะเนี่ย มันเป็นเหมือนคล้ายๆตัว L แล้วอันนี้คือเราอยากจะมาปรับว่าเราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ย อ่ะ ถัดมาเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้เรามีอะไรมั่ง มีโต๊ะกินข้าว นั่งได้สี่คน ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็มีคล้ายๆ โซฟานั่งสองคน อันนี้ถ้ามาอยู่อ่ะ จัดวางเองได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะสแกน เดี๋ยวจะแพนบริเวณให้ลูกค้าดูหน่อย อืม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจำอะไรไม่ได้ก็ รีเพลย์ หรือว่ากลับไปดูรูปก็ได้ ลูกค้าตรงนี้มันเปิดออกไปได้นะ มันเปิดออกไปข้างๆบ้านได้นะ เพราะตะกี้เห็นไหมมันขึ้นไปตรงระเบียงได้ เพราะว่าเหมือนบางคนอ่ะ ลูกค้าอยากจัดปาร์ตี้อ่ะ ขึ้นลงขึ้นลงได้ เดี๋ยวแขจะพาไปดูระเบียงข้างบน อ่ะ ถัดตรงนี้มาเหมือนคล้ายๆเป็นเคาน์เตอร์เตรียมเตรียมกับข้าว ลูกค้า เลยมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็อันนี้เป็นเขาให้เราไว้ทำกับข้าว มีไมโครเวฟหนึ่งอัน ตู้เย็นหนึ่งเครื่อง ตู้เย็นขนาดใหญ่เลยหนึ่งเครื่องนะคะ เปิดดูซิมีอะไรมั่ง อ๋อ นี่ ตู้เย็น ใส่ของได้เยอะอยู่นะ อ่า นี่ห้องน้ำด้านล่างค่ะลูกค้า ก็มีส้วม มีอ่างล้างหน้า แต่ว่าข้างล่างเนี่ย อาบน้ำไม่ได้เนาะ เข้าห้องน้ำได้อย่างเดียว อ่ะ เราไปดูข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังนะคะ ลูกค้าก็เนี่ยค่ะ มีเครื่องเขามีเครื่องซักผ้าให้เราเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวแอบเปิดให้ลูกค้าดูว่ามันเป็นเครื่องแบบไหน พานาโซนิกค่ะ ใหญ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาปิดให้เขานะ อ่ะ ตรงนี้ก็ลูกค้าตากผ้านะคะ ซักผ้าหลังบ้าน ไม่เปียกมันก็จะไม่เปียกฝนไงลูกค้า เพราะว่าเขาปิดให้เราหมดเลย อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ข้างล่างนี่แขกพาดูหมดละ เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า อึ๊บ โอเค โอเค ขึ้นมาด้านบนมาถึงชั้นสอง เจ้าของบ้านเขาก็ให้โซฟาเหมือนกัน พูดถึงเขาให้โซฟาเราเยอะนะเนี่ย รู้สึกจะมีตั้งสี่ตัว ลูกค้าหมุนเอาได้เลยค่ะ ตามสบาย ชั้นสองอ่ะเราเดินขึ้นมา มันก็เราจะมีเหมือนคล้ายๆ มันจะมีเหมือนคล้ายๆ ห้องนอนห้องแรกที่เราเจอ มีเตียง แค่ดูท่าทางเตียงนี่น่าจะห้าฟุตนะคะ ลูกค้า แต่ไม่มั่นใจเนาะ เดี๋ยวมาดูของจริงอีกที มีหน้าต่างตรงนี้สองบาน แล้วก็ห้องนี้มีระเบียงส่วนตัวนะคะ แล้วก็เขาติดแอร์เครื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นห้องนอนห้องนี้มีแอร์ที่นอน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวตรงนี้ ใหญ่พอสมควรนะคะ ลูกค้าก็อยู่สบายนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น โอเค ห้องนี้เราผ่านนะ เดี๋ยวแขกจะพาไปดูระเบียงค่ะ ตรงนี้ พาไปดูระเบียง ตรงนี้ก็เป็นระเบียงสังสรรค์ที่เราเดินลงไปข้างล่างได้ด้วยที่แขกชี้ให้ดูตะเกียะ เผื่อใครชอบ อ่า เราเดินขึ้นไปชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่ามันมีสามชั้นค่ะ อันนี้เราขึ้นมาชั้นสามแล้วนะ เดินขึ้นมาชั้นสาม แกเคยมีลูกค้าคนหนึ่งเขาก็ชอบแบบบางคนเขาชอบอยู่อย่างเงี้ย คืออยู่เป็นตึกตึกแล้วก็อยู่ข้างบนมันเวลาอยู่คนเดียวใครเรียกก็แบบไม่รู้ว่าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบความสงบอ่ะเขาก็เลยเช่าแบบนี้อยู่คนหนึ่ง น่ารักน่ารัก เขาอันนี้ใส่ดีเช่าคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ บ่นมากแล้วอันนี้คือห้องนอนที่ หนึ่งของชั้นสามนะคะชั้นสามเนี่ยมีห้องนอนสองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำในตัว นี่ ให้ดู shower ส้วมอ่างล้างหน้า ให้ตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้ ที่นอนแล้วก็ ระเบียงนะคะ ระเบียง ตรงนี้เลยแล้วก็ มีแอร์อันนี้อันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งดีกว่า ชั้นสามห้องนอนที่สองก็มีเตียงให้เหมือนกันอันนี้ ดูเตียงนี้น่าจะใหญ่นะ มีแอร์ระเบียง แล้วก็ มี ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำกว้างนะ เป็นเหมือนกับแบบ ห้องน้ำเขาเรียก ห้องน้ำโซนแห้งโซนเปียก มันเวลาทำอะไรมันจะไม่เลอะเทอะไงลูกค้าซักกางเกงในอะไรตรงนี้ก็ได้ โอเค แค่จบแล้วนะคะสำหรับบ้านเช่าของเรา จบแล้วจบแล้วเดี๋ยวไม่เดินไปเดินมาเยอะนะลูกค้าทำคลิปบอกว่าเดี๋ยวลูกค้าปวดหัว โอเคนะคะสนใจก็ติดต่อมานะคะลูกค้าขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ